โอเคนะครับ ก็วิดีโอชุดแล้วเราสร้าง สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะโดยใช้ความรู้เรื่องการสร้างส่วนของเส้นตรง ให้เท่ากับเส้นตรงที่ส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ แล้วก็ใช้ความรู้เรื่องการสร้างเส้นตั้งฉากนะครับ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันก็คือการสร้างมุมนะครับการสร้างมุมสำคัญนะครับ เพราะว่าเราสร้างมุมเราก็สามารถสร้างรูปเหลี่ยมต่างๆ ได้อย่างอิสระเสรีนะ มุมแรกที่เราสร้างง่ายที่สุดก็คือมุมอะไรครับ มุมฉากนั่นเอง พอเราสร้างเส้นตั้งฉากปุ๊บเราได้มุมแล้วครับ เก้าสิบ องศานะครับเก้าสิบ องศาอ๋อ ถือว่าจะผิดพลาดในส่วนของตรงนี้นะครับ เราขอขอแก้หน่อยหนึ่ง เก้าสิบ องศานะครับ การสร้างมุมที่เวลาเท่ากับ เก้าสิบ องศาและ สี่สิบห้า องศา มุม เก้าสิบ องศาสร้างเส้นตั้งฉากจุดจุดหนึ่งนะครับ เรื่องสุดท้ายที่เราเรียนก็ได้เส้นตั้งฉาก ก็ได้มุม เก้าสิบ องศา ในมุม เก้าสิบ องศานั้นเราจะสร้างมุมอะไรได้อีกครับ มุม สี่สิบห้า องศานั่นเอง เพราะว่าเราเรียนรู้เรื่องการแบ่งครึ่งมุมมาแล้ว ถ้าเราแบ่งครึ่งมุม เก้าสิบ เราก็จะได้มุม สี่สิบห้า องศานะครับ มาดูการสร้างมุม สี่สิบห้า องศานะครับ สเต็ปแรกต้องสร้างมุม เก้าสิบ องศาก่อน นะครับ กลางวงเวียนนะครับ ให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควร เขียนส่วนโค้งเลยนะครับ ส่วนโค้งก็ตั้งชื่อ ซี ดี ซี ดี นะครับ นั้นให้ C กับ D เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ C D เป็นจุดศูนย์กลาง กลางเวียนให้กว้างขึ้นอีกนิดนึงเพื่อจะวาดรอยขีดอยู่ข้างบนนะครับ C กับ D ถ้าจุดเราไม่ตรงไม่เป๊ะนะครับ มันก็จะคลาดเคลื่อน จะคลาดเคลื่อน จุด E นะครับ ลาก เอ อี ต้องลากรังสีขึ้นไปนะครับ ตรงนี้อาจจะ ขยับนิดนึงความจริงกูต้องใช้ไม้บรรทัดนะครับถึงจะตรง นี่ครูขอขยับมันเป็นคอมพิวเตอร์มันสามารถขยับได้ นะครับ ลากรังสี เอ อี ขึ้นไปทีนี้เราได้มุมอะไรแล้วครับ มุม อี เอ คิว กับ อี เอ พี เป็นมุม เก้าสิบ องศานะครับ แต่เราจะสร้างมุม สี่สิบห้า องศานะครับ เราก็จะต้องใช้ความรู้เรื่องการ แบ่งครึ่งมุมนะครับ แบ่งครึ่งมุม นะครับ เราตั้งชื่อจุดนี้ด้วยนะครับ E จุด F เราจะให้ ซี เอฟ ดี เราจะใช้จุดไหนก็ได้ในการแบ่งครึ่งมุม เก้าสิบ ออกเป็นสอง สองมุมก็ได้มุม สี่สิบห้า องศานะ สมมติครูจะใช้ จุด F กับจุด D นะครับ จะแบ่งฝากขวามือเนี่ยนะครับ จุด F นะครับกับจุดจุด D ก่อนแล้วก็จุด F ได้แล้วนะครับ ตั้งชื่อนะครับจุด G แล้วก็ลากรังสี เอ จี เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหม ง่ายมากนะครับเราก็จะได้มุม นี้กลาง สี่สิบห้า องศานะครับมุมนี้ก็กลาง สี่สิบห้า องศานะครับตามต้องการเลยนะครับ ก็จะ สร้างมุมฉากก่อนแล้วแบ่งครึ่งมุมนะครับก็จะได้มุมสองมุมเป็นมุม สี่สิบห้า องศาเท่ากัน นะ มุมฟากซ้ายมือก็เป็นมุมฉากนะครับดังนั้นเราก็สร้างเสร็จแล้วเราจะสรุปนะครับจะสรุป สรุปว่าตอบนะครับ จะได้ จะได้นะครับ มุมเราตอบมุมฉากก่อนนะครับ จะได้ จะได้มุมอะไรเป็นมุมฉากนะครับจะได้มุม พี เอ อี มีขนาด เก้าสิบ องศานะครับ มีขนาดเก้าสิบองศาที่เราจะใส่จุดให้เขานะครับ ก็สอง จะได้มุม จี เอ อี เท่ากับมุม คิว เอ จี มีขนาดเท่ากับ สี่สิบห้า องศานะครับ คือเราแบ่งได้สองมุมนะครับได้สองมุม ก็จะมีมุมที่มีขนาดเท่ากัน พี เอ อี เป็นมุมฉากนะครับ เก้าสิบ องศา ใส่ใส่นี้ด้วยนะครับและมุม จี เอ อี มีขนาดเท่ากับ คิว เอ จี มีขนาดเท่ากับ สิบ องศา สี่สิบห้า องศานะครับเกิดจากการแบ่งครึ่ง ง่ายไหมครับในส่วนของการสร้างมุม เก้าสิบ องศาและมุม สี่สิบห้า องศานะครับ เราจะใช้หลักการการบวกการลบหรือการแบ่งครึ่งมุมมาช่วยในส่วนของการสร้างมุมไม่ยาก ถ้านักเรียน ลองทำตามวิดีโอชุดนี้นะครับไม่เข้าใจก็กรอกลับนักเรียนก็จะสามารถแบ่งครึ่งมุมนะเก้าสิบ องศาออกเป็นสองมุมได้นะครับอย่างง่ายดาย ครับผมสวัสดีครับ